จอดรถทำธุระเสร็จนะครับ ขึ้นไปสตาร์ทรถสตาร์ทไม่ได้นะฮะหน้าจอ เรือนไมล์เนี่ยค้างที่เกียร์ D นะบางคันก็ค้างเกียร์ R บางคันก็ค้างที่เกียร์ P นะคันนี้ค้างที่เกียร์ D นะครับ ซึ่งคันเกียร์เนี่ยมีความหลวมมาก คือไม่มี ความหนืดของคันเกียร์นะครับ เราเลื่อนคันเกียร์ไป ตัว ไฟที่โชว์บอกตำแหน่งเกียร์ที่อยู่บนหน้าปัดก็ไม่เลื่อนตามนะครับ ซึ่งมันค้างเกียร์ D เราจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ เกียร์ออโต้ทุกคันนะจะสตาร์ทได้ก็ต่อเมื่อใส่ P ก็คือ parking แล้วก็ N ก็คือเกียร์ว่างนะครับ ถ้าเป็น R เนี่ยสตาร์ทไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็น L ก็สตาร์ทไม่ได้ เป็นสองสตาร์ทไม่ได้นะ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะฮะ เครื่อง สอง ที อาร์ เป็นเครื่องเกียร์ออโต้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามและสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ วันนี้ผมมีอีกหนึ่ง job นะเป็นของ Toyota Vigo เครื่อง สอง ที อาร์ นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อาการที่น่าปวดหัวอีกอาการหนึ่งก็คือ สายคันเกียร์หลุดออกจาก คันเกียร์นะครับ ซึ่ง รถที่ใช้งานมาประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับ จะต้องเจออาการนี้ทุกคันนะครับสำหรับ รถที่เป็นเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินดีเซลนะ มิซูก็เป็นนะฮะนิสสันก็เป็นนะครับโตโยต้าก็เป็นนะครับฟอร์จูเนอร์ก็เป็นนะนาวาร่าก็เป็นนะก่อนอื่นเราก็ต้องถอด cover ที่หุ้มคอนโซลเกียร์ออกไปนะครับ เราก็จะเจอกับ คันเกียร์แล้วก็ เราก็ต้อง ปลดสายไฟนะที่เข้ามาในคันเกียร์ ในคันเกียร์จะมีสายไฟนะครับไปบอกตำแหน่ง พี อาร์ เอ็น ดี สอง แอล นะ P ก็คือ parking นะก็ R เกียร์ถอย N เกียร์ว่าง D คือเกียร์ไดนะฮะแล้วก็สอง แล้วก็ L นะครับบางคันก็จะมี S ลงมาด้วยนะครับ ซึ่งตำแหน่งของเกียร์เนี่ยมันก็จะไป เเข้ากล่องนะเข้ากล่องเครื่องนะครับ มันก็จะเป็นวงจรประมาณว่าเวลาเราเข้า P เนี่ย เวลาเราเข้า P ปุ๊บเนี่ย ตัว ดีเลย์รีเลย์เนี่ยมันจะครบวงจรมันสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องได้นะครับ หรือว่า ถ้าเป็นของ Toyota นะฮะ Toyota จะเป็น สมมุติถ้าเข้า P P แล้วก็ N นะ มันจะเป็น เอส ที เอ กับ S เอ็น เอส เอส เอ็น เอส ดับเบิลยู โทษทีนะฮะ เอ็น เอส ดับเบิลยู ก็คือเกียร์ว่าง เอส ที เอ ก็คือ start สัญญาณ start นะ ถ้าเป็น Toyota นะครับ ตัวนี้จะเข้าไปที่กล่อง อี ซี ยู นะ แล้วก็ ไปไดรีเลย์นะไปไดรีเลย์ซึ่งรีเลย์จะ มีไฟ แบตนะมารอไว้แล้วก็อีกขาหนึ่งนะ เป็นขาของไดสตาร์ทนะครับผม ซึ่ง ถ้าเป็นของนิสสันนิสสันก็จะตรงกันข้ามกับโตโยต้านะมิซูก็จะคล้ายๆกับโตโยต้านะครับถ้าเป็น Honda ก็จะคล้ายๆกับโตโยต้ามียี่ห้อเดียวที่แปลกประหลาดก็คือนิสสันนะ เวลา select เกียร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อีก อีกสายไฟหนึ่งก็คือเป็นสาย มันจะมีอีกสองชุดนะ ก็คือจะมีกาวก็คือขาวดำแล้วก็มีเขียวแล้วก็มีม่วงม่วงก็คือตัวที่เป็น ดี สี่ มาเป็น ดี สาม คันนี้มันเป็น ดี สี่ กับ ดี สาม โทษทีนะก็คือง่ายๆก็คือ overdrive นะครับ overdrive ก็เกียร์เกียร์ที่มีสามเกียร์ก็จะเป็น overdrive นะเกียร์ที่มีสี่เกียร์ก็จะเป็น ดี สี่ กับ ดี สาม นะอีกสองเส้นนะเส้นที่ขาวดำก็เป็นกาวอีกเส้นหนึ่งเป็นเขียวเนี่ย ก็จะเป็นไฟหรี่นะเวลาเราเปิดไฟหน้าเนี่ยไฟตรงคอน ตรงคันเกียร์มันจะแสดงสถานะว่าเป็นเกียร์อะไรนะหรือว่ามันเปิดความสว่างเวลาเรามองไปเราจะเห็นว่าเราเข้า พี อาร์ P หรือ R หรือ N หรือ D หรือสอง หรือสี่หรือสาม แล้วก็สอง L นะครับ L ก็คือหนึ่งนะง่ายๆนะครับก่อนอื่นก็ถอดคันเกียร์ออกมานะคันเกียร์ก็จะมีขาขาที่ไปยึดกับสายเกียร์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เจาะมันนะพอพูดถึงเรื่องเจาะแล้วเนี่ยเดี๋ยว ผมจะโดนด่าอีกนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเจาะกันแล้วกันนะฮะผมไปไปเจาะทำให้เรียบร้อยนะเพราะว่า คณะกรรมการโลกสวยเขาไม่ไม่ต้องการความรุนแรงนะก็ไปดูในคลิปเก่าๆผมได้นะที่คลิปที่ทำแล้วก็แล้วกันไปนะคลิปใหม่เราก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ก็เจาะก็ใช้ดอกสว่านนะก็ประมาณดอก ครึ่งหุ่นนะเจาะเข้าไปนะ เทคนิคในการเจาะก็แล้วแต่นะครับมีหลายขั้นตอนในการเจาะนะพอผมทำของ Fortuner ไปก็มี เสียงตอบรับมาเยอะแยะนะฮะบางคนก็บอกว่าเจาะในรถเลยนะฮะเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดไปนะฮะไม่ต้องกลัว คณะกรรมการโลกสวยนะผมเออผมก็ ผมว่าเอาที่มันสบายใจนะแล้วแต่ว่าเทคนิคใครเทคนิคมันนะผมก็เอาออกมาเจาะนะแล้วก็ผมก็ มีเทคนิคของผมคือทำให้บูทมันกระชับนะครับ ทำไมถึงทำให้บูทกระชับถ้าบูทมันไม่กระชับเนี่ยบูท ที่สายเกียร์เนี่ยมันจะมีความหลวมกว่าหลักที่เข้า หลักแกนเกียร์ที่เรา เจาะมานะฮะมันจะมีความหลวมหรือว่ามีแกปหรือไม่มีช่องว่างเวลาเราเลื่อนคันเกียร์เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามันมีฟรีช่วงฟรีนะมันมันมันจะไม่ดีแต่ว่าผมมีเทคนิคของผมก็คือผมจะมีบูทที่ผมทำไว้นะบูทนะ แล้วผมก็สวมบูทเข้าไปแล้วก็เอาสายเกียร์ที่เข้าไปแล้วก็ใส่แหวนเข้าไปให้มันแน่นนะแล้วก็ใส่ ปินล็อก ที่เป็นเหล็ก เหล็กสแตนเลสดีๆหน่อยนะฮะป้องกันไม่ให้มันขาดคือกะเอาไว้ทำไว้สัก สามสิบปีนะไม่ให้มันไม่ให้มันขาดออกจากกันนะยกเว้นเกียร์พังไปข้างหนึ่งเลยนะฮะซึ่งผมก็ทำไป โอ้เยอะมากมายนะไม่รู้ สองสามร้อย คันแล้วนะฮะทำวิธีแบบนี้นะอันนี้คือด้านมืดนะฮะเพราะผมบอกตรงๆนี่คือด้านมืดด้านมืดของช่างนะครับ ส่วนด้านสว่างก็คือไปเบิกสายคันเกียร์มานะฮะเดี๋ยวท่านคณะกรรมการเขาจะบอกว่า ในเมื่อสายคันเกียร์มันหลุดทำไมไม่เปลี่ยนสายคันเกียร์เราทำไมจึงต้องมาแปลงเนี่ยคือปิ้นล็อกที่เป็นสแตนเลสนะครับฉะนั้นถ้าใครอยากจะประหยัดนะก็ทำตามวิธีผมนะแต่ถ้าใคร มีสตางค์เยอะก็ไปเบิกสายคันเกียร์มาใหม่นะสายคันเกียร์ใหม่ปุ๊บบูทที่มากับสายคันเกียร์เนี่ยมันก็จะล็อกเข้าไปที่คันเกียร์ได้ พอดีเลยนะโดยที่เราไม่ต้องเป็นต้องถอดเหมือนเหมือนผมเลยนะ ของผมเนี่ยมันถอดวุ่นวายเยอะแยะมากมายนะก็อันนี้คือวิธีแนวทางในการทำรถของผมนะครับซึ่ง บางครั้งอาจจะขัดใจ ท่านผู้ใหญ่นะที่ดูอยู่นะอาจจะบอกว่าทำไมไม่เบิกสายมาใหม่ล่ะ นะสายใหม่ไม่กี่บาทเองนะ เบิกมาใหม่สินะฮะ ทำ YouTube เนี่ยคุณต้องมีหลักการในการทำนะไม่ใช่ว่าคุณจะมาเจาะเจออะไรนะมาดัดปงดัดแปลงมันไม่ได้มาตรฐานอะไรประมาณนี้นะผมก็ เออพยายามทำให้ดูหลากหลายนะเดี๋ยว เอ่อ คอนเทนต์หน้าถ้ามีรถที่ สายคันเกียร์หลุดเนี่ยผมก็จะลองแนะนำเขาว่าให้เบิกสายคันเกียร์ใหม่มานะดูความรู้สึกเขาว่าเขาจะเบิกมาใหม่ไหมนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม นั้นเราก็ใส่เข้าไปนะครับก็นี่คือแนวทางในการทำรถของผมนะครับผมก็ บอกกับลูกค้าตรงๆว่าเออจะเจาะดีไหมนะฮะเจาะมันก็จะ รอยปิ้นผมก็จะใส่บูทเพื่อทำให้ สายเคเบิลเกียร์เนี่ยกระชับนะครับเวลาเข้าเกียร์ก็ไม่มี gap ไม่มีช่องว่างในการขยับนะซึ่ง ส่วนมากนะฮะร้อยคันก็ร้อย ร้อยคันก็ทำแบบนี้ทั้งร้อยคันนะไม่มีใครเปลี่ยนสายเคเบิลเกียร์เลยนะซึ่ง วิธีนี้เป็นวิธีที่ ผมคิดว่ามัน ใช้ได้ดีเลยนะแล้วก็ สายเคเบิลเกียร์เนี่ยมันทำหน้าที่ในการเลื่อน select ของเกียร์นะว่าเราจะ ไปในโหมดไหนโหมด P ก็คือโหมดจอดรถโหมด R คือโหมดถอยหลังนะฮะแล้วก็โหมด N คือโหมดเกียร์ว่างเพื่อเตรียมพร้อมที่จะ เข้าโหมดเดินหน้าหรือว่าโหมดถอยหลังนะครับส่วน โหมด ที่เป็น ดี สี่ ก็คือจะเข้าเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะแล้วก็ตบมาเป็นสามก็คล้ายๆกับ Overdrive นะฮะแต่ว่าเขาตบมานะแต่ว่าคันเกียร์แบบนี้ต้องระมัดระวังในการทำนะครับเพราะว่าตัวชิปที่ เปลี่ยนจาก ดี สี่ มาเป็น ดี สาม เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอบบางนะครับผมเคยเจอลูกค้านะฮะไปทำกันเองนะก็ไปเจาะคัน คันเกียร์เนี่ยเจาะกันเองโดยไม่มีเทคนิคนะครับก็ ปรากฏว่ามันค้างที่ ดี สาม นะกินน้ำมันแหลกลานเลยนะมันไม่ลง ดี สี่ นะฮะมันไม่ลง ดี สี่ นะต้องระวังนะครับ ผมบอกแล้วครับเดินตามผมหมาไม่กัดแต่ว่าบางทีเนี่ย คนที่อยากกัดผมเนี่ยมันทำให้เทคนิคบางเทคนิคเนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดไป นะครับ บางคนก็เห็นว่ามันเจาะง่ายๆก็เจาะนะครับ มันมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับเพราะว่าผมทำคันเกียร์เนี่ยทำตั้งแต่ Aristo ทำตั้งแต่ แปลงคันเกียร์ของเบนซ์นะฮะมาเป็นคันเกียร์ Aristo แปลงเป็นคันเกียร์ บี เอ็ม มาเป็นคันเกียร์ Aristo โอ้โยงมั่วไปหมดฉะนั้นผมจึงรู้ เทคนิคในการทำคันเกียร์ที่อยู่ข้างในนะครับเพราะว่าตอนขยับจาก ดี สาม มาเป็น ดี สี่ ต้องระวังนะครับเพราะว่าตัวที่เตะเนี่ยสปริงมันเนี่ยมีขนาดเล็กและมีความละเอียดมากนะครับฉะนั้นคนที่แนะนำให้ผมเจาะในรถหรือว่าแนะนำให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับผมทำมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องแนะนำผมเลยนะฮะ จริงๆเนี่ยดูผมนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยผ่านการทำแบบนั้นมาเยอะแล้วก็เจ็บตัวมาเยอะนะฮะเคยทำไปแล้ว D ดี สาม มันค้างที่ ดี สาม แต่ว่าผมไหวตัวทันนะเพราะว่าผมขับรถผมจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรอบเครื่องทำไมมัน มันขึ้นไปเรื่อยๆและความเร็วมันก็ ความเร็วมันก็ขึ้นแบบไม่ไม่ต่อเนื่องนะ เล่นเกียร์เราเล่นเกียร์ก็เล่นไม่ได้นะจาก D ดี สี่ มาเป็น ดี สาม ก็เล่นไม่ได้ผมก็เลยรู้ว่า ตัวชิปที่อยู่คันเกียร์เนี่ยมันหลดมันมันมีการเด้งออกมานะเราต้องรื้อคันเกียร์ออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็นั่งประกอบใหม่นะฮะซึ่งวิธีนี้ ผมเจอมาแล้วนะครับสำหรับคนที่แนะนำผมเนี่ย เคยผ่านประสบการณ์นี้ไหมนะฮะถ้าไม่เคยผ่านอย่าแนะนำผมนะผมเคยผ่านมาทุกรูปแบบแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมคิดว่า มันใช้ได้แล้วก็มันใช้ได้ดีนะแล้วก็ประหยัด เวลาประหยัด สตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าของคนใช้รถเองนะครับผมหวังดีกับทุกทุกคนนะครับ ถ้าผมไม่หวังดีผมคงไม่ทำ YouTube บอกรายละเอียดขนาดนี้เลยนะครับผม คงจะงงนะครับว่าแค่ถอดคันเกียร์แล้วเจาะแล้วทำไม มัน shift เป็น ดี สาม ไม่ขึ้นเป็น ดี สี่ นะฮะเนื่องจากว่าสปริงที่ทำการ shift เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กคือมันละเอียดนะครับ แล้วก็หน้า contact ที่ shift จาก ดี สาม เป็น ดี สี่ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เอาพูดกันตรงๆก็คือมัน มันโหลอ่ะมันทำงาน <laughs> มันทำมาโหลนะมันไม่เหมือนกับคันเกียร์ที่เป็นของเบนซ์หรือว่าคันเกียร์อริสโตนะฮะคันเกียร์พวกนี้นะมันเลียนแบบคันเกียร์ของอริสโตที่เป็นขั้นบันไดนะฮะฉะนั้นถ้าคนเคยทำคันเกียร์ที่เป็นขั้นบันไดมาก่อนนะเมื่อสมัยก่อนที่วีโก้จะกำเนิดด้วยนะฮะก็จะรู้นะว่าคันเกียร์แบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะผมผ่านตัวนั้นมาแล้วนะฮะฉะนั้นผมก็มีประสบการณ์ที่จะบอก ต่อต่อกันไปว่ามันเป็นแบบนี้นะหลังจากนั้นผมก็จะต้องทำการ test ก่อนที่ผมจะทำการปิดฝาลงไปนะครับผม เมื่อ test ทำการเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการไปวิ่งทดสอบนะครับเพื่อจะดูว่า ดี สาม กับ ดี สี่ เนี่ยมันทำงานไหมนะฮะไม่ใช่ว่าถอดออกมาแล้วใส่เข้าไปนะฮะ ดี สาม ค้างนี่กินน้ำมันบรรลัยเลยนะฮะแล้วถ้าลูกค้าไม่รู้ว่ามันค้างที่เกียร์สามเนี่ยโอ้โหจ่ายค่าน้ำมันแหลกลานเลยนะฮะฉะนั้น ทำเสร็จแล้วเราต้องออกไปวิ่งนะครับถ้ามีเครื่อง consult เนี่ยมันก็จะบอกเลยนะว่าเป็น ดี สาม ดี สี่ ดี สอง ดี หนึ่ง นะฮะมันก็จะเป็นการ shift เกียร์แต่ละเกียร์ให้ดูนะครับซึ่งการ ทำสายเกียร์หรือเคเบิลเกียร์นะแล้วก็มีการเจาะหรืออะไรเนี่ยจะต้องมีเทคนิคต่างๆมากมายนะฮะ เดินตามหมาเอ้ยเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะฮะแต่ถ้าเดินตามผู้ใหญ่ไม่ดีนะฮะหมามันจะกัดทั้งผู้ใหญ่แล้วก็คนเดินตามด้วยนะครับผม จากนั้นก็จะทำการ test ทดสอบดูนะครับ แล้วก็อย่าลืม test ไฟหรี่ด้วยนะครับ ว่ามันบอกตำแหน่งของอ่า select gear ไหมนะครับ ก่อนที่เราจะ เอาไป test ทดสอบนะครับ แล้วก็ test ดูว่า ดี สาม กับ ดี สี่ ทำงานไหมนะฮะ ต้องต้อง test ตรงจุดนี้ด้วยนะ เพราะว่าเวลาถอดคันเกียร์เนี่ยต้องระมัดระวังนะฮะ อย่าให้มันหล่นลงไปนะ ถ้าหล่นลงไปเนี่ยเกียร์สามเนี่ยมันค้างนะฮะ ค้างที่คันเกียร์นะ เราจะ จะจะหากันนะฮะ บางคนก็บอกว่าเกียร์พัง บางคนก็บอกว่ากล่องพังนะฮะ อันนั้นก็เข้าป่าเข้า เขาเข้าโพรงเลยนะ ไม่ดีนะฮะ ก็สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ต้องละเอียดหน่อยนะครับ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมทำคลิปนะครับ เป็นแนวทางนะในการทำรถนะครับ ถ้าวันข้างหน้า สายเคเบิลเกียร์มีราคาที่ถูกเหลือเส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ แต่เป็นของแท้นะ ผมก็จะรีวิวในการเปลี่ยนสายเคเบิลเกียร์นะ แต่ตอนนี้สายเคเบิลเกียร์มันแพงมากนะ ผมก็จะทำการเจาะแล้วก็ใส่ปิ้นนะครับ จนกว่าจะมีลูกค้าที่ บอกให้ผมเปลี่ยนสายเคเบิลเกียร์นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงผู้ที่เข้ามารับชมใหม่สนับสนุนช่องโดยการกด Subscribe นะ กดไลค์ กดแชร์ กด กระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร คลิปนี้ สวัสดีครับผม